มีแคนดิเดตรัฐมนตรีต่างประเทศไหมพรรคพลังประชารัฐ
อันนี้ต้องเรียนถามท่านหัวหน้าพรรค
ไม่มีการพูดกันเหรอหรือไม่มีตัว ก้าวไกลเนี่ยคุณศิริกัญญาเป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีต่างประเทศไหมได้ไหม
ต้องขออุบไว้ก่อนค่ะจริงๆแล้วกระทรวงต่างประเทศเป็นกระทรวงที่เราสนใจมาก
คุณเกียรติ
ครับ
นี่เป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีต่างประเทศของพรรคประชาธิปัตย์มาตลอดชีวิตเลยนะนี่เมื่อไหร่จะได้เป็น
สามสี่รอบแล้ว
ถามสิเมื่อไหร่จะได้เป็น
การทูตเชิงรุกเนี่ยเราก็ควรจะรุกในยุทธศาสตร์ที่เราได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
เราไม่ต้องมีจุดยืนนะครับ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ <laughs> ยากที่จะยากที่จะแสดงจุดยืน
ถ้าเราแข็งกร้าวด้วยประตูจะปิดเลยเราเป็นประเทศเดียวนะที่จะเข้าถึงพม่าได้ฟังขึ้นไหม
โบราณ วิธีคิดนี้โบราณมาก
ถูกมองจากฝั่งอเมริกาบ้างบางครั้งเราใกล้ชิดจีนเกินไปบางเรื่องจีนก็บอกเราใกล้ชิดอเมริกาเกินไป
เพราะว่า ค่ะถ้าเราเอนเอียงข้างใดข้างหนึ่งจนหมดหน้าตักเนี่ยมันก็จะไม่เหลืออำนาจในการต่อรอง
คุณเกียรติไม่ได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศดังนั้นทำอย่างนี้พูดอย่างนี้ได้แต่ถ้าเข้ามาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วจะทำยังไง
อ้าว ง่ายๆเลยนะ
ครับ
Tip Report ครับ
อืม
ผมเป็นคนไปเจรจาเอง
อืมอืมอืม
ตอนนั้นผมเป็นประธานผู้แทนการค้าไทย
เนี่ยเขาบอกเขาไปเจรจาเองนะเนี่ย
ไม่จริงครับไม่จริงครับไม่จริงไม่จริง
ไม่เจไม่เจ อ่า อ่า
Tip Report ตอนผมเป็นประธานผู้แทนการค้าไทยครับ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ทราบตอนนั้นนะ
อ๋อ
อ่าไม่ทราบก็เดี๋ยวก่อนสิครับ
ครับ แต่ว่าหมายความว่าตอนที่ขึ้น
ฟังตอนนั้นก่อนสิครับ